รถบุบนะครับ ขึ้นสนิมยังไม่ทำสีก็เอาน้ำมันเครื่องใหม่นะครับหยอด น้ำมันเครื่องใหม่หยอด หยอดแล้วเช็ดนะครับ เดือนสองเดือนก็ทำทีนะครับ ก็เราไม่ต้องทำสีเลย มันก็จะเคลือบ มันก็จะเคลือบนะ มันเครื่องมันจะเคลือบ ถ้าสีเราไม่ทำก็ได้นะเอาน้ำมันเครื่องหยอดน้ำมันเครื่องใหม่ครับ น้ำมันเครื่องใหม่ใส่กายหยอด เดือนสองเดือนหยอดที หยอดได้หมดนะครับ10-20 ปีก็จะไม่ผุ สีไม่ต้องทำก็ได้ แต่ถ้าเราไม่หยอดมันก็จะกินเนื้อนะสนิมมันจะกินเข้าเนื้อไปเรื่อย ถ้ายังไม่อยากทำสี ก็ใช้น้ำมันเครื่อง ใหม่หยอดไปก่อน